Noun คล้องจองหนึ่งร้อยคำ Are you ready?
Yeah.
Come on, babe. อ๋ออ๋ออ๋อ Sock ถุงเท้าเรื่องราว story ใบแจ้งหนี้ bill kill kill wheel ล้อผ้าพันคอ scarf กันงีบหลับ map map แผนที่ key กุญแจ pear ลูกแพร air อากาศ breakfast อาหารเช้า owl นกฮูก hook ตะขอ small anchor computer computer dinner อาหารเย็น chain โซ่ video video toe นิ้วเท้ารองเท้า shoes วันหยุด holiday today วันนี้พรุ่งนี้ tomorrow window หน้าต่างลูกข่าง top กอล์ฟกีฬากอล์ฟคำตอบ answer culture วัฒนธรรม drum กลอง song เพลง change เงินทอน horn เขา
การเผา Broil
coin เหรียญ durian ทุเรียน musician นักดนตรี หวี comb พจนานุกรม dictionary jelly วุ้น ฝุ่น dust โดนัท โดนัท toothbrush แปรงสีฟันเที่ยงวัน noon เครื่องดูดฝุ่น vacuum cleaner sneaker รองเท้ากีฬาช้อนชา teaspoon ปูน mortar ภาษา language knowledge ความรู้ คู่ pair แม่ม้าตัวเมีย gear เกียร์ dear ที่รัก truck รถบรรทุกปลาดุก catfish dentist ทันตแพทย์ flash flash chocolate chocolate skate skate sausage ไส้กรอก pork เนื้อหมู แชมพู แชมพู ตุ้มหู earring evening ตอนเย็น airplane เครื่องบิน jeans กางเกงยีน penguin เพนกวิน violin ไวโอลิน สนามบิน airport sauce น้ำจิ้ม film ฟิล์ม ไอศครีม ไอศกรีม steam ไอน้ำ กระดานดำ blackboard cross กากบาท hut กระท่อม bomb ระเบิด earth โลก สะโพก hip คลิป คลิป zip zipper sir ท่าน ห่าน goose พูดคุย พูดคุย chatting ring แหวน husband สามี cherry เชอรี่ chili พริก music ดนตรี puppy ลูกสุนัข สุนัข dog rock หิน bean ถั่ว รั้ว fence kitchen ห้องครัว ทัวร์การท่องเที่ยว pure บริสุทธิ์ hood หมวกคลุม เยี่ยม